สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ <laughs> กับงานสระลูกนี้นะครับ ก็น่าจะปิดบ่อวันนี้แหละ เออน่าจะเก็บชั้นล่าง น่าจะเก็บวันนี้นะครับ แต่ว่าชั้นบนน่าจะเก็บพรุ่งนี้ ดูนะครับความลึกนะฮะ ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเมตรนะครับ มันมีเบิร์มอยู่สามเบิร์มอ่ะ นี่เก็บปากล่างละ เบิร์มล่างนะครับ นี่นะครับดูนะฮะ ดูตาน้ำออกนะครับท่านผู้ชม สุดยอดตาน้ำ <laughs> นี่นะครับ วิธีปิดปากสระนะฮะ ก็ท่านใดที่ขุดสระลึกๆก็ดูวิธีปิดปากสระนะครับ ปิดปิดทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เนี่ยผมต้องเลิกงานมา <laughs> คลิปนี้มีความเสี่ยงสูงนะฮะ ผมต้องเลิกงานมา ห้าโมงครึ่งขี่รถมา ยี่สิบ กิโลนะครับ มาถึงนี่ภายในครึ่งชั่วโมง คือขี่รถมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอด <laughs> เพื่อที่มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคลิปปิดปากบ่อเนาะ ปิดปากสระก็อยู่กับเจ้า SANY นะครับผม เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super ACE นะฮะ รถขุดเจ้าตลาด <laughs> ถือว่าเขากำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะเห็นเห็นได้ทุกที่นะครับ พบเจอได้ทุกที่นะฮะ ใน YouTube นี่คือเห็นประจำนะครับ <laughs> ท่านใดที่ชอบดูรถขุดนะครับ จะเห็น SANY ประจำนะฮะ คือเป็นรถที่กำลังมาแรงนะฮะ ทำยอดขายได้ถล่มทลาย ใช้ดีนะ ใช้ดีครับผม เพราะว่าในทีมงานผมมีใช้ตัวนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็น้องผมขับอยู่ ใช้ดีครับ นี่นะครับดูทางคุ้งไอ้ทางขึ้นนะครับ จะแหวกเป็นทางอะไรฮะ ตัวนี้ก็ทอยขึ้นนะครับ ตัวซูมิโตโมทอยขึ้น สองตัวนะครับทอยปิดปากบ่อ ที่จริงมันเกิดน้ำมันไม่ออกเยอะขนาดนี้ทอยตัวเดียวก็ได้เพราะว่าค่อยๆทำไปใช่ไหมแต่น้ำมันออกเยอะคือถ้าทอยตัวเดียวนี่มันไม่ทันน้ำนะครับน้ำมันออกเยอะ ก็เลยต้องทอยสองตัวนะครับรีบรีบโกยขึ้นให้หมด ดูดน้ำไม่ไหวนะฮะน้ำเยอะจัด ก็คืนนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะปิดได้ชั้นที่สองนะครับส่วนชั้นชั้นที่สามชั้นที่สี่ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าปิดชั้นที่หนึ่งเอ่อชั้นหนึ่งชั้นสองก็พรุ่งนี้เช้าน้ำก็ยังไม่เอ่อยังไม่ทันเต็มหรอก ดูตาน้ำเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ตาน้ำนะครับ โอ้โหตาน้ำอะไรเยอะแยะไว้นั่นนี่ ดู <laughs> สำหรับเจ้า SANY นะครับผมถ้าเกิด มันคือ ตัวเดินตัวตัวเดินนี่มีมีความแรงมากเลยนะครับเนี่ยเดินแบบชันๆอย่างเงี้ยเดินสบายเลยเดินขึ้นสบายเลยเกาะเดินขึ้นสบายเลย แต่ว่าค่ายอื่นนี่ <laughs> น่าจะอยากเอาเรื่องนะครับ <laughs> คือลองพิสูจน์มาแล้วคือดินลื่นๆนี่ขึ้นสบายเลย บางค่ายนี่คือตัวเดินแรงจริง แต่ว่าเวลาขึ้น ขึ้นที่แฉะๆที่ชันๆแบบนี้ ตัวเดินแรงแต่ว่าเอาเอาอาร์มช่วยเกาะนะครับพอช่วยเกาะเท่านั้นแหละตัดเลย มันจะตัดระบบเลย ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ ตัวเดินแรงแล้วเอาอาร์มช่วยเกาะขึ้น โอ้ดึงปื๊ดเลย คือมันไม่ตัดอะ รถมันไม่ตัดอะ อาร์มก็ดึงตัวเดินก็แรงนี่คือ ที่แฉะๆที่ลื่นๆเนี่ยตักปิดหน้าตัวเองแบบนี้นี่ลักษณะนี่ขึ้นเกาะสบายเลย ขึ้นปื๊ดเลย ไม่ค่อยลื่นด้วย <coughs> นั่นนะขนาดยืนอยู่ตรงนั้นสุดบูมเลยนะครับท่านผู้ชม เรามองเหมือนไม่ลึกนะ แต่มันลึกนะ ลึกมากเลย ต้องมาเห็นความเป็นจริง ต้องมาเห็นสภาพจริงๆอ่ะ นี่มันสู้น้ำไม่ไหวถ้าเกิดมัน น้ำมัน น้ำมันไม่ค่อยมีนะ น้ำมันออกน้อยนะ ผมว่าน่าจะขุดได้สวยกว่านี้นะ ลักษณะการปิดสระนะครับ ตัดตีนให้มันได้แนวก่อนแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เอาดินตัวนั้นมาถมมาเหยียบนะ เพราะว่าดิน ดินชั้นชั้นชั้นนี้มันเป็นหินอยู่นะครับ เอาอยู่อยู่ เหยียบให้มันแน่นนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป อันนี้แล้วแต่ดินนะครับผมถ้าสมมติว่าบางสระเนี่ยดินชั้นล่างดินชั้นล่างสุดนี่เละนะครับ คือไม่สามารถปิดสระได้ คือมีวิธีหนึ่งเราต้องโกยดินเละๆออกให้หมด แล้วก็เอาลูกรังจากข้างบนนะครับ มาปิด ปิดทีละชั้นเหยียบให้แน่นนะครับ เหยียบทีละเหยียบทีละชั้น เหยียบทีละชั้น ปิดทีละชั้นให้แน่น ถ้าไม่เหยียบให้แน่นไม่ปิดให้แน่นเนี่ยคือมันมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์ถลายลงมาได้ เพราะว่าเวลาหน้าฝนแล้วน้ำมันอิ่มตัวนะครับ เพราะว่าช่องที่เราขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ดินเดิม มันเป็นดินใหม่นะครับ เราต้องเหยียบให้มันแน่น แล้วก็เผื่อนะครับ เผื่อไปเลยถมเผื่อ อ่า ชั้นบนเนี่ยชั้นชั้นสุดท้ายต้องถมเผื่อเลยนะครับ เหยียบให้แน่นแล้วถมเผื่อ เผื่อมันยุบ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เผื่อเราถมเสมอกับพื้นดินเดิมเนี่ยคือเวลาน้ำมันยุบนะครับ เวลามันยุบมันหลุม พอมันเป็นหลุมแล้วมันน้ำมันขัง พอน้ำขังปุ๊บน้ำเกิดซึมนะครับ ซึมแล้วก็ลงมาแทงลงมา แล้วก็จะไหลลงมาเป็นแถบเลย นี่ลองเหยียบให้แน่นแล้วก็เผื่อ เอาขึ้นไปแล้วนะครับ ดูตัวเดินนะฮะ ดูพละกำลังตัวเดินกับอาร์มนะฮะ การทำงานที่พร้อมกันนะครับ ไม่ไม่มีตัด ระบบไม่มีตัดนะฮะ อ๋อ <coughs> ไปแล้ว โอ้ โอ้ยไหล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  โอ้โห ชันนะเนี่ย ประมาณ สี่สิบห้าสิบองศาได้นะเนี่ย ดูดูตัวเดินนะดูตัวเดิน ดูแขนนะ ความแรงของเจ้า SANY นะครับดู โอ้ ดูนะ ค่ายอื่นเนี่ยเอาหนักเอาเรื่องนะผมว่านะ ถ้าไม่ใช่ SANY นะครับ <laughs> อ๋อชั้นล่างนี่ปาด slope เรียบร้อยนะครับเรือเดี๋ยวเขี่ยดินลงมานะครับนั่นแหละเห็นไหม เหยียบลงมา คือการปิดสระสระลึกๆลักษณะแบบนี้นี่คือค่อนข้างที่จะ <coughs> ต้องใจเย็นนะครับช้านิดนึงนะฮะ ถ้ายิงดินชั้นล่างเละๆแล้วนี่เอามาปิดสระไม่ได้นี่ยิงเสียเวลาใหญ่เพราะว่าดินชั้นล่างเละเราต้องโกยดินชั้นล่างออกให้หมดแล้วก็ไปฟักเอา ดินข้างบนนะครับดินที่เป็นลูกรังมาปิดแทน ทำไมงั้นไม่อยู่แต่ว่าดินตัวนี้มันใช้ได้อยู่ เป็นหินนะครับ ก็ถือว่าเสร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับก็เหลือแค่ปิด ชั้นล่างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขูดเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ปิด <coughs> ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม หกโมงกว่าแล้ว อ๋อเปิดไฟแล้ว โอ้มืดมองไม่เห็น ดูความแรงนะครับเนี่ยชันมากเลยนะเนี่ย ดินก็ลื่นๆนะครับเปียกน้ำหน่อยๆดูความแรงความอาร์มนะฮะดูบะอาร์มกับตัวเดินนะฮะคือแบบทำงานพร้อมกันอ่ะคือไม่ตัด อ๋อ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห เออ โอ้ตัวเดินแรงมากเลย อ่ามันมาแล้ว เฮ้ย <laughs> ไอ้ขากล้องเนี่ยมันเป็นอะไรของมัน ช็อต ก็เดี๋ยวชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันน่าจะยาวนะฮะเดี๋ยวถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะฮะตอนนี้มันสิบหกนาทีแล้วเดี๋ยวมันอัพโหลดอัพโหลดช้านะครับผมอัพโหลดไม่ได้ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ